แปด I love you I love you Oh ค่ะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งเนาะ
เนตรมียางปะ เรารำคาญผมอะ
แป๊บนึงนะ มานี่เรามัดผมให้
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่อนคู่กันนะคะพร้อมกันหรือยังเอ่ย ขอเพลงหน่อยค่ะ
อ่าเด็กๆ วันนี้เราพักเบรกกินข้าวเที่ยงก่อนนะจ๊ะ แล้ววันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงข้าวเที่ยงพวกเราด้วยนะ ขอเสียงตบมือให้กับพี่พิงค์ดาวมหาวิทยาลัยปีที่แล้วด้วยจ้า
เฮ้ยแกแกคนนี้ปะวะที่เขาว่าเป็นแฟนพี่ป่า
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่นะ
น้องโย เฮ้ย ทำไมมึงทำหน้าหงอยอย่างนั้นวะ
สวัสดีครับพี่
ตลกดีนะมึงเนี่ยอ่ะข้าว
ขอบคุณครับ วันนี้พี่ก็มาเนี่ย
เออดิ ก็กูโดนในป่าลากมา
เอ้า ไปไหนของมันวะ
อ่ะ นี่นมชมพูของน้องนะ ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหม
พวกมึง ปล่อยน้องมันแดกข้าวได้ละ เวลามันจำกัด
เออกูไปละ
ไปก่อนนะครับ
มึงนี่แปลกนะ
อะไรของมึงวะ
เป็นโรคโดนหมอลุมไง
โอ้ยเวรเอ้ยพูดจาอะไรของมึง
อ๋อ ของมึง แดกไปเลยนะสองกล่องอะ ชิมหน่อยได้ปะ แหมงกงกงกไม่ได้เลยนะ
เราก็ได้มาดูสถานที่จริงที่ใช้ในการประกวดแล้วนะจ๊ะเด็กๆ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะรู้คิวแล้วนะว่าตัวเองต้องทำอะไรยังไงบ้าง เข้าใจใช่ไหมคะ และพี่มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากจะแจ้งให้ทราบนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาให้ครบก่อนเนาะ อ่ะเร็วๆค่ะเด็กๆ ครบยังคะ โอเคเนาะ ตั้งใจฟังนะคะ ดาวเดือนทุกคนจะต้องแสดงความสามารถพิเศษค่ะ
มียังอ่ะ
ทุกๆคนนะคะจะมีเวลาแสดงเนี่ยไม่เกินสามนาทีนะจ๊ะ และภายในวันมะรืนเนี่ยต้องแจ้งพี่แล้วนะคะ เพราะว่าการเตรียมอุปกรณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เข้าใจพี่เนาะ เข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะอ๋อพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะเก้าโมงเช้าเช่นเคยสู้ๆนะคะทุกคน ไปแล้วนะจ๊ะ
บ๊ายบาย ทำอะไรดีวะมึง
กูว่ากูจะรำมวยไทยอ่ะมึงอ่ะจะทำอะไร เครียดอยู่ปะเนี่ย
เออ นอนนี้ใช่ความสามารถพิเศษปะวะ
อืม ทำไมมึงไม่ลองโชว์แข่งประกวดแฟนพันธุ์แท้วันพีซดูอะเผื่อจะรุ่งนะเว้ย
ได้วะ
กูล้อเล่นไอ้บ้า โอ้โห
สาระไม่เคยมีเลยมึงอะ
เดี๋ยวกูมานะเว้ย มึงจะอยู่นี่จนเช้าเลยหรือไง จะกลับกับกูปะ กูเอารถมา สรุปจะกลับหรือไม่กลับ
กลับ
อืม รอให้รถนะ
ไงมึงคุยเสร็จแล้วฟินนะเด ไม่ต้องขอบคุณกูหรอกนะไปกลับบ้าน
เฮ้ย ไม่เป็นไร
ทำไมวะ
กู กลับกับพี่ป่า
เชดโคกนรกเวจี นี่มึงทำท่าไหนวะท่ายากเหรอ ไอ้ป่าทำไมไปส่งมึงวะ นี่ตั้งแต่นมเย็นแล้วนะเนี่ย
กูก็ไม่รู้อ่ะ แต่มึงช่วยบันทึกวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ด้วย
ทำตัวดีๆล่ะ
แม่งเอ้ย มาชวนกลับเลยวันนี้วะ ดูดิกูขี้เลน เหม็นปะวะ
ขี้หลงขี้เหร่อะไร หน้าตามึงเนี่ยออกจะน่ารักใครๆก็ชมนั้นแหละทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะ อย่ามัวเสียเวลากูเลย รีบไปเถอะ
เออ ขอบใจนะเว้ย
เดี๋ยว อย่าลืมป้องกันล่ะ
อุ๊ย
บ๊ายบาย ยิ้มยิ้ม
มัวทำอะไรอยู่วะ ช้าสัตว์
คุยกับไอ้มิ่งอะ
มาได้แล้วหิวข้าว เตี้ย ไหว้ใครวะ
เปล่า
ขึ้นรถดิ หิวข้าว
เหมือนมันสร้างความหวังให้กู
ถ้าหากว่าฉันต้องมีใจ
แต่มันก็พังความหวังด้วยมือมันเอง
ต้องเริ่มความรักขึ้นมากับใครสักคน
มึงแม่ง ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวพี่ป่าเลย
ป่าสนิทกับน้องคนนั้นมากเหรอคนที่เป็นเดือนคณะวิทย์ปีนี้อะ
อยากมีคนนั้นที่เข้าใจหยุดอยู่ที่ฉันเรื่อยไปด้วยความมั่นคง
เมื่อคืนอ่ะไปกินเหล้ากับพี่โฟร์ทมา เขาขอให้กูช่วยเรื่องจีบมึงอ่ะ
จะทำให้รู้ว่าฉันยังมีหวังอยู่ ถ้าเธอไม่รักก็คงจะไม่รู้สึก จากคำพูดและการกระทำจากส่วนลึกของใจเธอนั้นคือทุกคำตอบที่ฉันรอ นับหนึ่งกันไหมเมื่อหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝันที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไปแค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยายเป็นรักแท้ตลอดไป จากหนึ่งถึงร้อยและเป็นพันนั่นคือที่ฉันต้องการให้ไปด้วยกัน ไม่อยากให้รักต้องสิ้นสุดอยากหยุดเอาไว้ที่ความผูกพันแสนนาน เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหวังอยู่ ถ้าเธอไม่รักก็คงจะไม่รู้สึก จากคำพูดและการกระทำจากส่วนลึกของใจเธอนั้นคือทุกคำตอบที่ฉันรอ นับหนึ่งกันไหมเมื่อหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝันที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไปแค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยายเป็นรักแท้ตลอดไป